Alle, alle smak? All smak?
This is my barndom.
มินิกอล์ฟค่ะเหมยนะคะมินิกอล์ฟค่ะเหมย ได้หมดทุกคน
Skal ta et
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เราขึ้นมุม อู้แดดมาแล้วแดดมาแล้วแดดสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเล่นกอล์ฟพาเด็กๆมาเล่นกอล์ฟเขาบอกมีแดดไม่เห็นมีแดดเลย เริ่มหนาวแล้วเนี่ย อย่าบินนะพวกเราก็บินนะ
Kan bare begynne som kan du vil. Vi andre prøver inne. Så
ของ
ไปทำหุ่นยัง
ยัง
ทำหุ่นแบบ สวยดี
โอ้ตกน้ำผยากด้วยน่ะ เดี๋ยวพัสไซจิรุริวันเนาะซะ ฮะ ได้หลายบ่ได้หลายดิเพราะว่าฮะ
Jeg lå det på morgenen, men jeg lå det helt. Jeg trodde det kom spørsmål.
Ganger ti.
ไปเล่นกอล์ฟไปสิคากันย้อนเล่นกอล์ฟนี่ล่ะ
โอเคครับ อะไรทูโอเค
Og følger etter meg. Skal du følge etter meg, mamma?
Ja. Åh, gå i skogen, juletre.
Jo. Jeg gjorde det.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเล่นกอล์ฟพาเด็กๆมาเล่นกอล์ฟเขาบอกมีแดดไม่เห็นมีแดดเลย เริ่มหนาวแล้วเนี่ย
Hundre ganger!
เออ เออรอดแล้วบัดนี้มา Han går i bilen.
I bilen.
Ja. <laughs> Prøv igjen. โอ้ว้าว ว้าวฮะ Flink. <laughs> สวยเลย
Ja, det er det.
พี่มาตะวัน ได้หมดทุกคน
Skal jeg
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป เราขึ้นมุม อู้แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว
Men det, nei, det er ikke bare, det er bare lekeplass.
ไหน อ๋อ
Jeg vil ha den!
ตรงนี้เหรอ
Se!
We go in, we go in parken. We go in parken.
I don't think I got my
Klarer du å løfte det, eller?
Du må så klart det, da.
โอ้ Kan man klatre? Hæ?
Han hoppa over.
Hoppe over? Prøv minutter.
Det er siste gangen jeg spiller minigolf.
Få se om du klarer det. <laughs> Balanse. Hålla balanse. Uh, alla, alla smak. All smak.
Nå er jeg vant til.
มินิกอล์ฟค่ะเหมยนะคะแล้วมินิกอล์ฟค่ะเหมย Jonas ska hämta pizza, Jonas.
Skal jeg vise deg hvordan du gjør det?
Er det for seint?
Ja, det alla har ju fått. อร่อยไหมโยนัสอร่อยไหมอร่อยไหมครับ
แซ่บ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
สวัสดีครับ
บ่แม่น
สวัสดี
แซ่บบ่
อร่อย อร่อยครับ สวัสดีครับ
แซ่บบ่
แซ่บปะอร่อย อร่อย อร่อย